โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ทักษะที่ควรมี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast รู้ไหม ทักษะที่สำคัญที่ควรมีบน Resume นั้นมีอะไรบ้าง ในยุคปัจจุบันนี้ความสามารถแบบไหนหรือทักษะอะไรบ้างที่บริษัทกำลังมองหาจากผู้สมัคร เพื่อเพิ่มโอกาสในการสมัครงาน พร้อมช่วยให้ Resume ของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเราดูนะคะว่ามันควรจะมีอะไรบ้างใน Resume ของเราค่ะ 1. ความรู้ในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เฉพาะด้าน การใส่ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ลงไปใน Resume จะช่วยให้ Resume ของเราดูโดดเด่นและน่าสนใจมากขึ้น และหลายอาชีพในปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยเสมอนะคะ 2. ทักษะในการออกแบบเป็นหนึ่งในทักษะที่เราต้องการมากที่สุดทักษะหนึ่งเลยค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หากเรามีประสบการณ์ การออกแบบโปรแกรมทางด้านกราฟิก ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Photoshop หรือว่า InDesign นะคะ ทักษะเหล่านี้จะช่วยให้โปรไฟล์ของเราดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ 3. ทักษะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เว็บไซต์ หรือการพัฒนาซอฟต์แวร์ หากเรามีทักษะในการใช้ภาษา ไม่ว่าจะเป็น Python JavaScript Ruby หรือภาษาการเขียนโปรแกรมอื่นๆก็ตามนะคะ ก็เป็นทักษะหนึ่งที่เราควรจะใส่เอาไว้ เพราะความสามารถเหล่านี้แสดงให้เห็นทักษะของการแก้ไขปัญหา ความรอบรู้ที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ 4. ความสามารถทางด้านภาษาต่างประเทศ ในปัจจุบัน งานในหลายตำแหน่งมีแนวโน้มที่ต้องการคนที่มีทักษะทางภาษามากขึ้น เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าชาวต่างชาติ ดังนั้นหากเรามีความสามารถทางภาษาต่างประเทศ ก็จะเพิ่มทักษะทางภาษา ช่วยให้เราดูโดดเด่น จากผู้สมัครงานท่านอื่นได้ค่ะ 5. ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา ทักษะในการแก้ปัญหาได้ให้เห็นถึงความสามารถในการเข้าถึงสถานการณ์ที่มันยากลำบาก และผ่านพ้นมันไปได้ เป็นสิ่งที่หลายๆบริษัทต้องการนะคะ อีกทั้งความคิดสร้างสรรค์ยังแสดงให้เห็นว่า เป็นผู้สมัครที่มีความคิดริเริ่ม สามารถช่วยคิดสิ่งใหม่ๆ รวมถึงการแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ และยิ่งสร้างสรรค์มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะความสร้างสรรค์นั้นจะนำไปสู่นวัตกรรม และการปรับปรุง และพัฒนาภายในบริษัทได้ค่ะ 6. การสื่อสารเป็นหนึ่งทักษะที่จำเป็นนะคะ เนื่องจากเป็นหนึ่งในทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ที่จำเป็นต้องใช้เพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ทักษะการสื่อสารที่ดี เช่น การสื่อสารอย่างกระชับ ชัดเจน ตรงประเด็น ใช้คำศัพท์ที่ถูกต้อง สุภาพ 7. การบริหารเวลา ความสามารถในการบริหารจัดการเวลา เพื่อให้งานนั้นเสร็จตรงเวลาและมีประสิทธิภาพ เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งที่มีงานหลายอย่างที่ต้องการจัดการ ซึ่งทักษะด้านนี้จะพิสูจน์ให้เราเห็นว่าความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญของเวลาและงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและลงตัวค่ะ 8. การทำงานเป็นทีม ความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนรู้ที่จะไว้วางใจผู้อื่น การทำงานร่วมกัน และการยอมรับแนวคิดของเพื่อนร่วมงาน เป็นอีกหนึ่งในทักษะที่หลายบริษัทต้องการ เพราะงานโดยส่วนใหญ่ที่ได้รับอาจต้องการทำงานร่วมกับผู้อื่น ดังนั้นหากเราสามารถทำงานแบบทีมได้ดี ก็จะเพิ่มโอกาสจะได้งานจากทักษะนี้ได้นั่นเองค่ะ และทักษะสุดท้ายค่ะ ทักษะที่ 9 ความเป็นผู้นำแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการทำงาน เป็นการผสมผสานระหว่างหลายๆ soft skill ซึ่งไม่เพียงแต่จะสามารถทำงานกับทีมได้ดี แต่ยังสามารถรับหน้าที่เป็นคนดูแล ติดตามและช่วยเหลือทีมได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เราขอสรุปอีกครั้งนึงนะคะ ทักษะที่ควรมีใน Resume มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ความรู้ในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เฉพาะด้าน 2. ทักษะในการออกแบบ 3. ทักษะในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 4. ความสามารถทางภาษาต่างประเทศ 5. ความคิดสร้างสรรค์หรือการแก้ปัญหา 6. การสื่อสาร 7. การบริหารเวลา 8. การทำงานเป็นทีม และ 9. ทักษะของความเป็นผู้นำค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใหม่ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast